สวัสดีครับ ผมพัดนะครับ รายงานจาก ศูนย์ผบผยน ศูนย์ผู้ประสบอุทกภัยอย่างหนัก อ่านี่เป็น แถลงการฉบับที่สี่ กับวันนี้นะครับหลังจากที่เคยแถลงการไปเมื่อประมาณ เวลา สามทุ่มของเมื่อวานนี้ครับ จากระดับน้ำที่ขึ้นมาประมาณราวๆ อีกเจ็ดเซนนะครับตอนนี้ผมจะเหลือระดับน้ำทั้งหมดสิบสองเซน สุดท้ายที่ จะรับไหว คันกั้นน้ำนี่ ก็คือมันจะไหลล้นมาครับเหลือแค่สิบสองเซนแล้วมันจะไหลทะลักเข้ามาซึ่งมันไม่สามารถจะควบคุมได้แล้วและมีผล คาดว่าน่าจะไหล ไม่เกินเย็นนี้หรือในเช้าวันพรุ่งนี้ฮะ ทุกของทุกสิ่งทุกอย่างในบ้านตอนนี้ก็เริ่มยกไว้หมดแล้ว step หนึ่งก็คือตอนแรกที่ยกตู้เย็นขึ้นไว้บนโต๊ะนี้ จากระดับ อิฐของเราจากบนโต๊ะคงไม่พอครับ ผมก็เลยเตรียมการ ตามมาครับ เตรียมการยกขึ้นจากเก่า คือจากระดับนี้เป็นระดับนี้แทนตู้เย็นนะฮะ ส่วนเครื่องซักผ้าก็จะขึ้นไว้บนนี้ ยังไงก็คงจะพร้อมอยู่แล้วก็มีข้างด้านในครับตามมาเลยครับ จะมีรถมอเตอร์ไซค์ครับรถมอเตอร์ไซค์ ฟิเร่ของพ่อครับฟิเร่ของพ่อ step นี้คงไม่ไม่พอ เดี๋ยวต้องยกขึ้นมานี้เพื่อจะ ให้ท่อปุ๊ดปุ๊ด ไม่โดนน้ำครับ ทุกสิ่งทุกอย่างนี้ยังไหวอยู่แล้วก็จะมีได้หนังสือการ์ตูน ทั้งหมด ยก step จากนี้ขึ้นมาไว้ข้างบนก็ไม่รู้กันครับว่าจะรับ กำลังน้ำที่มันมหาศาลได้ไหม ครับ ก็ไม่เหลืออะไรครับตอนนี้ผมก็เตรียม snorkel กับ ฟินไว้เพื่อ ตีน้ำออกไว้นอกไปดูอีกห้องหนึ่งครับ นี่ครับ เดี๋ยวเรา จะมีหมาอีกสามตัวครับนี่เป็นลูกน้องผมเองสามตัวตอนนี้กำลังฝึกมันว่ายน้ำอยู่ ตอนนี้มันว่ายได้ครับมันรอดำน้ำเดี๋ยวเราจะดำน้ำออกไปด้วยกันพร้อมกันสามตัว เราจะไม่ทิ้งกันครับ เราจะไปด้วยกันน้องๆพร้อมไหม โอเคทางนี้ นี่จะเป็นรถ เวสป้าครับที่ ยกลอยขึ้นมาแล้ว ยกลอยขึ้นมา ก็คงคาดว่าจะจะ ไม่ ไม่ถึงนะครับคงต้องยกลอยเพิ่มขึ้นมาอีกส่วนฝาอยู่ด้านบนฝาลอยขึ้นไปข้างบนแล้วครับ โทรทัศน์อยู่นี่พอเปิดออกไปผมเปิดประตูไปด้านนอก ปั๊บ ตกใจไหมครับเป็นเวิร์กน้ำระดับน้ำใกล้แล้วรถมอเตอร์ไซค์คว่ำไปแล้วครับ อันนี้เรียบร้อยเรียบร้อยไปแล้วหนึ่งคัน แอร์นี่กินเข้าไปครึ่งหนึ่งแล้วฮะแอร์ แอร์แย่ไปแล้วครับ ระดับเวิร์กน้ำนี่เห็นเป็นเวิร์กน้ำด้านหลังบ้านทั้งหมด เป็นบ่อเลยครับ ล่อไปครึ่งประตูนะ ไปดูกันต่อครับดูต่อฝั่งนี้ ผมเฮลิคอปเตอร์บินกันว่อนเลยครับช่วยเหลือทางนี้บ้างก็ได้นะครับ มันจะมีห้องน้ำตอนนี้ที่เจาะมาสามตอนนี้เป็นตึกตึกสามทางครับมีทั้งน้ำน้ำสะอาดอันนั้นน้ำเหนือครับอันนี้น้ำใต้ ใต้ใต้ชักโครกครับเป็นน้ำใต้ชักโครกที่กำลังดันขึ้นมาเพื่อจะสู้กับน้ำเหนือแต่ดูแล้วถ้าทางน้ำใต้จะสู้ไม่ไหวเพราะน้ำเหนือมาเยอะกว่าน้ำใต้ น้ำใต้เหม็นฮึบเลย แย่มาก แล้วเราจะไปดูด้านด้านหลังครับด้านหลังนี่ อ่าเป็น เวิร์กน้ำอีกเวิร์กหนึ่ง อันนี้นี่จะเป็นถังขยะครับที่เรา ทิ้งไว้แล้วเราก็มาแขวนไว้ก่อนเรายังไม่ไปทิ้งตามน้ำมันสกปรก ดูเวิร์กน้ำนี่ข้างบ้านดูข้างประตูครับข้างประตู ประตูเข้าป้าไปครึ่งหนึ่งแล้วครับ ผักตบนี่เด็ดกินกันได้สบาย มันอยู่ที่มือใกล้มือมากฮะเราสามารถเด็ดขึ้นมาปุ๊บเรากินได้เลย แต่มันเป็นผักตบขี้ คือขี้เต็มบ้านเลยตรงเนี้ยนอกมันขี้หมด เราคือคือจริงๆเนี่ย ถ้าถ้าผมจะไม่ลำบากเลยเวลาเราเวลาผมขี้เนี่ยผมขึ้นบนนี้ได้เลย แล้วแล้วหย่อนอย่างนี้ได้เลยครับจริงๆมัน มันสบายมากนะไม่กวักล้างตูดได้ สุดยอด นี่ครับระดับน้ำจากจากที่เรายืนอยู่แล้วก็ข้างนอกนี่มันแตกต่างกันมากครับ ก็เอาเอาเป็นว่า แถลงการฉบับที่สี่นี้ ดูเพื่อความเตรียมพร้อม ฉบับที่ห้าจะเป็นฉบับสุดท้ายหรือคงไม่เป็นฉบับสุดท้ายเป็นฉบับที่เราลุยน้ำเริ่มเอาหมาเริ่มเอา อุปกรณ์ลุยน้ำอุ้ย หายใจไม่ออก เอาเริ่มอุปกรณ์หาอุปกรณ์เริ่มจะต้องขยับขยายเพื่อจะออกไปด้านนอก เอาไว้เจอกันฉบับที่ห้าครับ